สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 9 ตัวกันตัวรองก็ 9 ก็ 3 กับ 0 เนาะแต่เราเน้น 9 กับ 3 นะคะ 7 ก็คือ 70 71 73 76 79 90 91 93 94 96 97 99 30 31 33 34 36 37 39 02 03 04 06 07 09 3 ตัวก็ 741 963 697 990 139 739 479 ต่อไปจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 6 เนาะ ตัวรองก็คือ 7 กับ 0 อีกตัวหนึ่งก็คือ 9 9ก็เอาจากข้างบนน่ะมาเนาะ 20 22 24 26 29 60 61 64 67 69 66 70 71 72 74 76 79 01 02 04 06 07 09 479 270 146 471 627 617 สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะ เข้าข้างบนข้างล่างทั้ง3ตัวตรงๆเลยเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ